แล้วเจอกันครับ เอส อาร์ Only ที่
แล้วเจอกัน เอส อาร์ Only
แล้วเจอกันครับ เอส อาร์ Only
แล้วเจอกัน เอส อาร์ Only
แล้วเจอนะครับ เอส อาร์ Only
แล้วเจอกัน เอส อาร์ Only
แล้วเจอกันนะคะ เอส อาร์ Only
แล้วเจอกันครับ เอส อาร์ Only
แล้วเจอกันครับที่งาน เอส อาร์ Only วังน้ำเขียว พบกันครับ
แล้วเจอกัน เอส อาร์ Only
เจอกัน เอส อาร์ Only
สาย เอส อาร์ ไม่ควรพลาดงานนี้ แล้วเจอกัน เอส อาร์ Only
สิบสี่ ธันวานี้ เอส อาร์ Only ที่วังน้ำเขียว ใครขับ เอส อาร์ ถ้าไม่ไปงาน เอส อาร์ Only ก็คงต้องไปงานผ้าป่ากฐินทั่วไปแล้วกัน
สวัสดีครับ พวกเราทีมงาน เอส อาร์ Only ว้าวนี่ครับผมแนะนำตัวก่อนเลย
ครับผมสวัสดีนะครับ ผมหน่องสระบุรีนะครับ
ครับต้น Rockers Bike ครับผม ตอนนี้นะครับพวกเราก็อยู่ในสถานที่จัดงานจริง ๆ นะครับ ก็ที่วังน้ำเขียวเนอะพี่เนอะดูก่อนบรรยากาศเป็นไง บรรยากาศเป็นไงโหไม่อยากพูดให้อิจฉา
<laughs> นี่แค่ต้นเดือนพฤศจิกนะครับ
ใช่ครับ
น้องต้น
ใช่
อากาศเป็นไงครับ
โหดูดิแสบหัวเลย
<laughs> ยังเย็นๆ
แสบหัวแต่คือแต่คือมันมันเป็นตอนเพิ่งคือแบบว่าร้อนๆหนาวๆครับ
ลมนะครับลมเย็นอากาศ
แต่เมื่อเช้าผมเดินบิณฑบาตมาเนี่ยครับ ยังหนาวอยู่เลยครับยี่สิบสององศา
เพิ่งศึกมาเลยครับเพิ่งศึกมาเลย
เพิ่งศึกมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะจริงๆจริงๆจริงๆก็เนาะพี่เอามาแล้วเข้ามาจุดประสงค์ของงานก่อนเลยดีกว่าว่าคนเขาถามว่าอยากให้คนอื่นเขารู้หน่อยว่าจุดประสงค์ของงานเราเป็นไงพี่
อ๋อก็อยากให้พี่ๆน้องๆนะครับ ที่ใจรักใน เอส อาร์ เหมือนกัน ที่ไม่รู้ว่าอยู่จังหวัดอะไรกันบ้าง
ครับ
อยู่ที่ใดกันบ้าง คือได้มารวมตัวกัน ได้มา
นั่งคุยกันนะ
พูด คุยกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่แค่รู้จักแต่ใน Facebook อะ
ครับ
พี่ว่าไหม
โอ้ถ้าไม่มี Facebook ก็ไม่ไม่รู้จะรู้จักกันตอนไหนเลยเนี่ยนะครับ
ยังไงก็ขอขอบคุณมาร์คซักเกอร์เบิร์กก่อนนะครับอ่านะที่ทำให้พวกเราได้มารู้จักกันได้เจอกัน
ครับก็ก็คือเนี่ยครับ
นะ
ก็ทีนี้ก็จะได้รู้จักได้พูดคุยครับ จุดประสงค์งานจริงก็คือ ผมจะมีกิจกรรมมีอะไรให้ทำให้ร่วมกันทำ
ครับ
ได้พูดคุยได้คุยกันและเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ
ครับผมไม่ใช่แบบว่าอ้าวพี่น้องครับเป็นไงขายของเป็นไงบ้างเนาะไม่ใช่อย่างนั้นเนาะ
เจอกัน
ผมอยากอยากเจอพี่น้องตัวเป็นๆเนี้ยไม่ใช่
โอ้ได้เจอกันเป็นๆเลยครับ
มากันเลยครับ แล้วอย่างแบบพี่โอครับพี่โอ เนาะพี่โอมาไหมครับงานนี้
ครับ อืมผมก็อยากเห็นรถคุณโอมากเลยนะครับพูดตรง
ใช่เนาะหลายๆคนก็อยากเจอ
อยากเห็นรถเขามากเลยครับเพราะว่าผมว่า
เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่ในที่แบบทุกคนต้องชอบ
ครับ
ในดวงใจเลยแหละผมก็ชอบพี่ก็ชอบแน่นอน
ครับผมรถเขาโอเคครับแบบโอ้โห
สุดยอดถือว่าเป็นหนึ่งคันที่สุดยอดในไทยเลยแหละผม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 ไม่รู้คนอื่นไม่รู้คิดไงแต่ผมคิดอย่างนี้จริงๆ
<laughs>
ใจผมคิดอย่างนี้เลย อ่ะพี่
ครับ
ตรงนี้นะแล้วกิจกรรมครั้งเนี้ยเราจะเริ่มตั้งแต่เที่ยงวันยันเที่ยงคืนเนาะ
ครับเราก็ตีเป็นเวลา
แต่ พูดง่ายๆเป็นตีเวลาเที่ยงวันยันเที่ยงคืนแต่กิจกรรม มาถึงปุ๊บมาถึงคุณมาถึงตอนไหนก็ ช่างแต่ที่แน่ๆสามโมงครึ่งนะครับ สามโมงครึ่งมีแจกของก่อนเลย สี่โมงครับ เราจะขับรถไปเก็บภาพเก็บบรรยากาศเนาะ ถ่ายวีดีโอ
ครับผม
ผมว่ามันเป็นภาพอะไรที่สวยงามอะที่เห็นแบบว่าทุกคนที่มีใจรักในสิ่งเดียวกันแล้วมันได้เจอกันอะได้ขับรถพร้อมกันเนาะ
อืม เพราะว่ามัน การเก็บภาพครั้งนี้มันน่าจะเป็นความทรงจำที่แบบ ทุกคนมากันมาด้วยใจมาด้วย
ใช่ครับ
ผมว่ามันน่าจะสุดยอดมากครับ
เรื่องที่พัก
ที่พักก็
นี่ครับผมแล้วก็จะมีที่บ้านพักภายในงานนะครับตอนนี้มีสิบเอ็ดหลัง
เออ
นะครับก็จะเป็นเหมือนเป็นบังกะโลรีสอร์ทที่แบบว่า country หน่อย บ้านก็ตกแต่งข้างนอกอาจจะดูไม่เท่าไหร่แต่ข้างใน modern
ถ้าชอบใน feel กางเต็นท์ก็ไม่มีปัญหานะครับเรามีพื้นที่ให้ให้กาง
กางเต็นท์ก็มี ครับผม แล้วก็จะมีบ้านหลังใหญ่
แล้วก็ห้อง ห้องน้ำอะไรก็พร้อมนะครับห้องน้ำในเรื่อง
ครับ
โอเคครับเราเรื่องความสะดวก
แล้วก็จะมีบ้านหลังใหญ่เนาะพี่เนาะบ้านคือที่แบบว่าครอบครัวใหญ่มาจังหวัดใหญ่ที่แบบว่ามากันเหมาแบบทั้งจังหวัดมากันมีมีให้คุณรองรับครับผม
ครับมีบ้านหลังใหญ่ ครับ มีนะครับ
แล้วเออพี่นี่ผมบอกกันเลยบัตรนะครับสามร้อยห้าสิบบาทมีเสื้อพวงกุญแจไหนพี่มีพวงกุญแจให้เขาดูก่อนดิ
อืม โอ้ย
นี่นี่พวงกุญแจพวงกุญแจ นี่ครับนี่เห็นไหมเห็นไหมพวงกุญแจ
นะครับ
นะครับผมก็จะมีเสื้อพวงกุญแจเนาะแล้วก็มีป้ายแขวนคอ
เสร็จ ครับ
แล้วภายในป้ายแขวนคอจะมีหมายเลขนะครับก็คือเก็บไว้ให้ดีๆถ้าป้ายหายแต่คุณได้รางวัลมาคุณไม่มีบัตรมายื่นคุณก็อดนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าเหมือนมีทั้งกิจกรรมครั้งนี้ที่มีทั้งประมูลของแจกรางวัล
ครับ ครับ ครับ
แล้วพูดง่ายๆว่าหากค่าใช้จ่ายที่เหลือ มันจะเหมือนเอาไปว่า มีงานครั้งที่สองต่อ ก็คืองานวันเด็กของพี่ปุ้ยนะครับ
ครับผม
เนาะเหมือนเราโปรโมทให้เขาด้วยกันทางนี้เพื่อ
จะมีก็ ที่ผมได้คุยกับพี่ปุ้ยนะครับมันก็เป็นโครงการวันเด็กสัญจร ก็คือว่า
วันเด็กปีห้าเจ็ดเนาะ
ปีห้าเจ็ดนี้ครับก็คือว่าส่วนตัวผมก็คือ ผมก็ปีนี้ผมร่วมไปกับพี่ปุ้ยด้วยครับแล้วว่าหรือว่าทุกคนสะดวกหรือว่าง เราได้รู้ว่าเรามางานวันที่สิบสี่ธันวาเนี่ยเฮ้ย ไอ้ที่เรามาเนี่ย มันยังมีเงินส่วนหนึ่งเอาไปทำบุญในวันเด็ก คือก็อยากให้ทุกคน มันมีความชัดเจนอยู่ในตัวอยู่แล้วครับต้น
นะไม่ใช่แค่สนุกอย่างเดียวครับได้บุญด้วยนะ
อืมครับเดี๋ยวรายละเอียดยังไงเดี๋ยวให้พี่ปุ้ยชี้แจงที่วันงานอีกทีหนึ่ง
เนาะ
ในเรื่องวันเด็ก
ครับเออพี่แล้วเรื่องเส้นทางเรื่องเส้นทางนิดนึงเรื่องเส้นทาง
เส้นทางถ้าทางที่หนึ่งนะครับก็เป็นทาง มาจาก
เขาใหญ่
ปากช่องเขาใหญ่นะครับ เราก็ตรงมาทางปากช่องปั๊บก่อนขึ้นเขาใหญ่ก็จะมีทางป้ายเลี้ยวซ้ายมาวังน้ำเขียว
ประมาณกี่โลพี่
ก็เข้ามาตามทางอยู่ประมาณหกสิบกว่าโลครับหกสิบกว่าโล
ก็ แล้วอีกเส้นทางหนึ่งครับ
อีกเส้นทางหนึ่งก็จะเป็นเส้นปากธงชัยวังน้ำเขียวนะครับ ก็จะมาทางเขาแผงม้าเนาะครับน้องต้น
ใช่ครับเขาแผงม้าก็ประมาณสามสิบโล
ที่ทางน้องต้นขี่มา ก็ประมาณสามสิบกิโลครับ
ครับ
อ่า รีสอร์ทที่ที่จัดอยู่สถานที่งานอยู่ตรงอ่างเก็บน้ำพอดีนะครับ
ใช่ครับพูดง่ายๆว่ามาเนี่ยว่าเจออ่างเก็บน้ำคือมันจะเป็นน้ำกว้างๆเลยจะเป็นโค้งเยอะๆตรงนั้นแหละครับแล้วคุณสังเกตให้ดีๆจะมีป้ายงาน
อ่าจะ ถ้าเจอ
เอส อาร์ Only อยู่
อ๋อครับผม
ครับ
ก็โอเคนะครับมันก็บรรยากาศผมว่านี่ก็เริ่มหนาวครับนี่ก็ นี่สามโมงครึ่งก็เย็นแล้วนะครับ
นี่ ใช่เย็นแล้วครับเริ่มอากาศมาแล้ว
ธันวาก็คือยังไงก็เตรียมเสื้อผ้าเตรียมอะไรมากันให้พร้อมครับทุกท่าน
ใช่คน
ยังไงเป็นห่วงสุขภาพสุขภาพสุขภาพนะครับ
สุขภาพแน่นอน แล้วก็ผมขอฝากท้ายหน่อยพี่ฝากท้ายฝากท้ายแบบว่า ใครช่วยกันแชร์ได้ช่วยกันแชร์เนาะ
ครับก็ช่วยๆกันนะครับก็งานนี้เกิดขึ้นได้เพราะทุกคนนะครับไม่ใช่
ไม่ใช่ว่าใครคนเดียวคนใดคนหนึ่ง
ไม่ใช่ผมคือ คือวันนี้ก็มีพี่หลายคนติดธุระนะครับผมก็เลยมาได้กับน้องต้นนะครับ
ได้แค่สองคน ครับ
ครับน้องต้นนี่ก็เพิ่งศึกมาสดๆเลย
สดสดร้อนๆเลยครับผม
ครับยังไงก็ อ่าตอนนี้ที่แจ้งมาที่รู้กันก็มีพี่ปุ้ยนะครับเขาเตรียมท่อยกโยชิไว้ใบหนึ่ง
โยชิ
ให้ทุกคนมาประมูลคนที่ประมูลก็คือ ได้ของด้วยและได้บุญด้วยนะเพราะว่า
ครับผม
สินค้าที่ประมูลก็คือว่า ตรงเลยนะครับ คือจะมีทางถึงตอนเด็กรับเลยครับรับที่วันงานเลยก็ยังไงถ้าไงสนใจอะไรอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราจะแจ้งเป็นระยะเนาะว่าใครจะเอาอะไรมาประมูล
ครับ
แล้วเราก็เตรียมเงินกันมาด้วยแล้วกัน
แล้ว ครับใครใครสนใจที่จะเอาอะไรมาประมูลก็ช่วยช่วยกันด้วยนะครับ
อะไร ช่วย ยังไงขอบคุณขอบคุณลุง
นะ ขอขอบคุณล่วงหน้าด้วยครับ ขอบคุณครับเนาะก็
ยังไงก็มาเอามาช่วยกันนะครับช่วยกันช่วยกันแล้วก็
ใช่ ครับผม
คือยังไงก็ขอบคุณล่วงหน้าก่อนแล้วกันก็ตอนนี้ก็ มีทางพ่อค้าอะไรทาง เอส อาร์ นะครับก็ว่าพูดมาว่าชาวอะไรมามาแจก
ครับ ครับ
แต่ถ้าชิ้นไหนจะมาประมูลก็คือ
มีเยอะมีเยอะ
ก็ช่วยกันหรือไม่จำเป็นต้องเป็นพ่อค้าก็ได้ครับคุณเป็นคนเล่นคุณมีน้ำใจที่ว่าจะเอาเงินไปทำบุญเนี่ยคุณเอาอะไรอะไรที่คุณคิดว่าคุณพอใจที่จะเอาให้มาประมูล
ใช่ ใช่ เพราะว่าของอะไรบางคนเขาแบบยังไม่มีแต่เรามี
คือนำมาเลย ครับ ครับผม
แบบเอ้ยเราขาดอยู่เอ้ยอยากได้เนาะบางทีหายากอะไรอย่างนี้เนาะพี่เนาะ
โอ้ เงินประมูลนี้จริงๆครับมัน ผมว่ามัน มันเราไม่ได้มาสนุกกันอย่างเดียวนะครับเนี่ย
ครับ
เรามามีทำกิจกรรมคือเอาเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญกันเรา ยังเหมือนเขาเรียกไงดีครับ น้องต้นคือ ทำบุญร่วมกันนะครับ
ทำบุญร่วมกันชาตินี้นะ
เอสอาร์
เอส อาร์
เอส อาร์ ครับก็โอเคฝากฝากไว้ด้วยครับน้องต้นฝาก
ฝากไว้ด้วยสังคมนี้แน่นอน เอส อาร์ Thailand
ยังไงก็
เนาะเจอกัน
ครับผม
สิบสี่ธันวา
<laughs>
มีชีวิตเพื่อใช้มันไป วันสุดท้ายมาถึงเมื่อไหร
ครับผม
จบแบบไหนยังไงก็
น้องหวานเย็นครับผม เด็กที่ขับ เอส อาร์ เด็กถิ่นเลยครับ เอส อาร์ อยู่ที่วังน้ำเขียวครับเป็นไงบ้างครับที่นี่
อากาศดีมากครับ ช่วงนี้ใช้ได้เลย
อธิบายให้เพื่อนๆฟังหน่อยดิที่นี่เป็นไง
น่ามาครับ
น่ามาเนาะ
มากันเยอะๆนะครับ
มากันเยอะๆก็ที่นี่เนาะพี่ว่าบรรยากาศหนาวๆเนาะ
ครับ
ทุกคนได้มากันนั่นสุดยอด แน่นอน
แล้วก็เรื่องตำรวจไม่ต้องกลัวครับ แถวนี้ไม่มีแน่นอน
โหแต่ผมเขาบอกแล้วผมไม่มีเตรียมนะงานนี้ไม่มีเตรียมนะมาถึงปุ๊บ ดิบๆเลยน้องหวานเย็นครับนี่พอดีพี่มาถึงนี่พอดีคุยน้องเขามาทักผมเนี่ยครับว่าเออเดี๋ยวว่าผมจะเข้ามาน้องก็เลยว่าเดี๋ยวจะเข้ามามาช่วย นะครับนี่ครับ ถ้าคุณคิดว่าผมเตรียมคุณเข้าไปเลย Facebook เลยน้องหวานเย็นพิมพ์ไปเลยว่าหวานเย็นเจอแน่ๆ เอส อาร์ คันนี้ครับรูปโปรไฟล์ตัวจริงหล่อมากนะ ฝากหน่อยฝากหน่อยเชิญชวนหน่อยเร็ว
งาน เอส อาร์ Only มากันเยอะๆนะครับ
ก่อนจะหยุดหายใจ มีชีวิต